Supatiṭṭhitaṃ dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu.
เท่านั้น แต่ว่าเราก็ต้องมีการรู้จักการดำเนินชีวิตด้วย เรียกว่าดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ให้เรารู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้า ธรรมะสัมปทาคือความขยัน อารักขสัมปทาหามาแล้วก็รักษาไว้ ก็ขออนุโมทนาบุญ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาที่พระคุณเจ้าท่านจะได้ฉันเพล